สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดค่าตัวเวียร์ ศุกลวัฒน์ ค่าตัวเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกซุปตาร์ หลังสละโสด ขึ้นแท่นเจ้าบ่าวป้ายแดง ทำเอาฮือฮาไปทั้งวงการ เมื่อทางด้านพระเอกซุปตาร์เวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการวิกกี้ หลังคบหาดูใจกันมานาน โดยฤกษ์แต่งงานเวียร์วิกกี้ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า และในเวลาต่อมาเวียร์เผยภาพสวมแหวนเพชรให้วิกกี้ก่อนเข้าพิธีแต่งงานท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง และต่อมาเวียร์จดทะเบียนสมรสกับว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงแล้ว หลายๆคนคงอยากจะทราบเรทค่าตัวของเวียร์ ศุกลวัฒน์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งวันนี้เราได้ไปค้นข้อมูลพบว่าหากเวียร์ ศุกลวัฒน์รับเล่นละครจะอยู่ที่ แปดหมื่น บาทต่อตอน ถ้ารับงานโฆษณาประมาณ เจ็ด ล้านบาทต่อชิ้น และออกอีเวนต์อยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทต่องาน และเวียร์ ศุกลวัฒน์ติดอันดับ หก ดาราชายค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียกได้ว่าปังสุดๆ ฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ